เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาพูดถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆในเรื่องเกี่ยวกับการออกใบประกาศจับที่แสดงค่าหัวของอาชญากรนะครับ
One page, one, one page.
ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นธีมโจรสลัดนะครับเราก็จะได้เห็น world setting ของโลกโจรสลัดกันแทบจะทั้งหมดแต่แน่นอนว่าบนโลกเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ทหารเรือและโจรสลัดนะครับเพราะว่ายังมีโจรที่อื่นอีกอย่างเช่นโจรภูเขานะครับอย่างโจรภูเขาสุดแกร่งที่ออกโรงมาตั้งแต่ตอนแรกนั่นยังไงและโจรเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีค่าหัวอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นพ่อหนุ่มโจรภูเขาฮิงุมะนักถีบประตูมืออาชีพที่เคยเล่นงานคนระดับแชงผมแดงนะครับถึงกับลงไปนั่งเลยทีเดียวคือนั่งลงเก็บเศษขวดนะครับโดยฮิงุมะนี่มีค่าหัวสูงถึงแปดล้านเบลีเนี่ยเอาเรื่องจริงๆหรืออย่างคารี่ดาดันนะครับหรือเคอรี่ดาดันผู้เป็นแม่เลี้ยงของลูฟี่นั้นก็มีค่าหัวสูงถึงเจ็ดล้านแปดแสนเบลีเช่นกัน ในฐานะที่เป็นถึงหัวหน้าของโจรภูเขานะครับอยู่บนภูเขาโคลูโบแห่งอีสต์บลูซึ่งในใบประกาศจับของโจรภูเขาเนี่ยนะครับจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันกับใบประกาศจับของพวกโจรสลัดเลยรวมไปถึงข้อความ Dead or Alive ด้วยนะครับคือจับเป็นก็ได้จับตายก็ดีแต่ในส่วนของการประทับตาลงนามบนใบประกาศจับของพวกโจรภูเขาเนี่ยจะออกโดยหน่วยป้องกันชายฝั่งนะครับหรือโคสการ์ดนะครับอย่างเช่นในใบประกาศจับของดาดันตรงนี้นะครับก็จะเป็นการประทับตาโดยโคสการ์ดนะครับในขณะที่ถ้าอาชญากรเป็นโจรสลัดนะครับก็จะเป็นการประทับตาโดยศูนย์บัญชาการกองทัพเรือนะครับ อย่างเช่นในนี้ใบประกาศจับวิสตาหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็น Marine Marine นะครับส่วนรูปร่างลักษณะใบประกาศจับเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน ซึ่ง Coast Guard นั้นเนี่ยจะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยและก็รับผิดชอบในส่วนของพื้นที่บนบกด้วยนะครับโดยจะมีหน้าที่แตกต่างไปจากกองทัพเรือตั้งแต่การค้นหาและกู้ภัยครอบคลุมไปถึงการควบคุมชายแดนนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของพวกอาชญากรที่ไม่ใช่โจรสลัดเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานนี้รับผิดชอบส่วนการตามล้างตามเช็ดพวกโจรสลัดเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของกองทัพเรือไป โดยคนที่เห็นใบประกาศจับก็สามารถไปตามล่าอาชญากรคนนั้นๆนะครับแล้วก็จับตัวมาหรือจะเชือดทิ้งแล้วแล้วก็ค่อยเอาหลักฐานเนี่ยไปขึ้นเงินกับทางหน่วยงานนั้นๆได้นั่นเอง ทีนี้ในส่วนของพวกอาชญากรเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยมีคนธรรมดาไปล่าพวกนี้สักเท่าไหร่หรอกครับมีแต่นักล่าค่าหัวที่ทำกันเป็นอาชีพนะครับอย่างโลโลโนอาโซโลหรือ เอ เค เอ เออิจิโร่โซโลของพวกเราเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยทำอาชีพเป็นนักล่าค่าหัวโจรสลัดนะครับเพื่อหาเงินมาเลี้ยงปากท้องของตัวเองระหว่างเดินทาง ซึ่งโซโลเนี่ยเขาก็รับจ็อบเป็นนักล่าค่าหัวจนได้รับฉายานักล่าโจรสลัดโซโลกันเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากใบประกาศจับเหล่าอาชญากรแล้วนะครับในเรื่องเนี่ยยังมีใบประกาศจับรูปแบบอื่นๆอีก หรือแม้แต่การปริ้นใบประกาศจับแล้วก็ประกาศกันเองโดยอาชญากรที่กำลังฮิตติดเทรนด์โลกในวันพีซอยู่เลยก็คือใบประกาศจับเหล่าทหารเรือนะครับที่ออกโดย Cross Guild ที่มีหลักการขององค์กรก็คือคนมีตังค์นี่แม่งดีไปหมดเลยนะใช้วิธีการเอาเงินมาล่อนะครับให้คนทั่วไปที่ร้อนเงินหรือเงินมันหอมเนอะเล่นงานหรือจัดการจับตัวพวกทหารเรือที่ถูกตั้งค่าหัวมาให้ได้นะครับแล้วก็เอาหลักฐานไปขึ้นเงินกับพวก Cross Guild เล่นเอาบ้านเมืองวุ่นวายกันไปขนาดใหญ่นะครับเพราะอำนาจของเงินตราปัญญาพิชิตโลกของกลุ่ม Cross Guild ที่นำโดยมีฮอกชายตาเหี่ยวและก็กุนซือเซอร์ครอคโคไดและสี่จักรพรรดิบากี้ผู้ออกหน้าสื่อรับแทนทุกอย่างกลุ่มนี้จึงถือเป็นตัวอันตรายระดับต้นๆของรัฐบาลโลกนะครับโดยสาเหตุที่คนให้ความสนใจกันเยอะเนี่ยเพราะมันเล่นง่ายกว่าการไปตามล่าพวกโจรสลัดชั่วนะครับเพราะอันนั้นความอันตรายสูงกว่าเนื่องจากว่าทหารเรือเหล่านั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่ปกป้องพลเรือนนะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายประชาชนคนตาดำๆอยู่แล้วแต่พลเรือนสามารถแทงข้างหลังได้หรือว่าลอบกัดนะครับเล่นงานคนที่เขาช่วยปกป้องเราแล้วก็เอาหลักฐานไปขึ้นเงินนะครับเรียกว่าแสดงสันดานดิบของมนุษย์กันได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม มันก็เลยเป็นกระแสขึ้นมาเพราะว่าไม่ว่าใครก็ทำได้นะครับไม่ว่าจะทั้งพวกอาชญากรเองหรือว่าชาวบ้านตาดำๆนะครับนายน่ะก็หิวเงินได้นะ ถือว่าการตลาดของ Cross Guild นั้นร้ายมากนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับใบค่าหัวหรือว่าการตั้งค่าหัวของโจรสลัดหรือแม้แต่นักล่าค่าหัวในโลกวันพีซนะครับหรือกระทั่งตากล้องที่คอยถ่ายรูปในใบประกาศจับเนี่ยเราก็เคยทำคลิปเอาไว้หมดแล้วนะครับเมื่อหลายปีก่อนนี่สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ ทีนี้ไหนๆในคลิปนี้ก็พูดถึงโจรภูเขากันไปบ้างแล้วนะครับก็ขอแถมอีกนิดนึงนะครับขอพูดถึงอดีตโจรภูเขาท่านหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างชอบตัวละครตัวนี้มากอยู่นะครับและก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะจดจำเขาได้ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ดูอนิเมะหรือว่าอ่านมังงะในภาค Water Seven มานั่นก็คือ ลุงคนที่เปิดร้านช่างไม้บน Water Seven นะครับคนที่แกดูหน้าตาเลวๆแต่ว่าเป็นคนดีมากๆนะครับเป็นคนที่ใจดีกับอุซปมากๆด้วยแถมยังมีน้ำใจให้ข้าวปั้นสุดอร่อยที่เขาทำเองให้อุซปพกไปกินด้วยนะครับแล้วก็โบกมือ bye bye ว่าเดินทางปลอดภัยนะ โดยมีบอกในวันพีซเล่มที่ สี่สิบสาม นะครับว่าเป็นข้าวปั้นที่ใส่ไส้เนื้อมิสุมิสุของขึ้นชื่อของ Water Seven นะครับรสชาติอร่อยเด็ด และตัวละครนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวประกอบนะครับแต่ว่าบทบาทของเขาที่ออกมาน้อยนิดนั้นก็สะดุดตาสะดุดใจจนมีผู้อ่านทางบ้านนะครับคือตัวละครตัวนี้เนี่ยใจดีจนผู้อ่านทางบ้านเนี่ยอยากรู้นะครับก็เลยเขียนจดหมายมาถามอาจารย์โอดะแกว่า เอ่ออยากรู้มากเลยครับว่าลุงคนที่ใจดีกับอุซบมากมากคนนั้นเนี่ยลุงแกชื่ออะไรครับเนี่ยเขาเป็นคนดีจริงๆอาจารย์แกก็เลยตอบว่าอ่าดีใจจังเลยครับผมวาดไปก็พูดขอบคุณเขาไปด้วยเขาชื่อคุณฮัปปะเปิดร้านขายงานไม้นะครับแล้วก็พูดถึงข้าวปั้นที่เขาทำนะครับและจากนั้นเนี่ยก็มีข้อมูลตัวละครตัวนี้ลงใน One Piece Blue Deep นะครับเป็นหนังสือ Data Book เล่มสีน้ำเงินว่า ลุงคนนี้เขามาจากเมืองปุจินะครับนครแห่งอาหารที่ในเรื่องเนี่ยบอกว่าเมืองปุจิเนี่ยมีเส้นทางการเดินรถไฟทะเลเชื่อมต่อกับ Water Seven นะครับนั่นแหละนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ลุงแกทำอาหารอร่อยนะครับเพราะว่ามาจากเมืองแห่งอาหารซึ่งเดิมทีนะครับลุงแกเป็นอดีตโจรภูเขานะครับแล้วก็ผันตัวมาทำอาชีพสุจริตโดยใช้ทักษะของช่างไม้ที่แกพอจะมีอยู่บ้างมาเปิดร้านขายอุปกรณ์ช่างไม้อยู่ที่ Water Seven นั่นเองนะครับและอุซบเนี่ยก็ไปซื้ออุปกรณ์มาเพื่อที่จะไปซ่อมเรือ Going Merry ในตอนนั้นนั่นเองซึ่งทีนี้ชื่อของพี่แกเนี่ย ดันเขียนไว้ในหนังสือ One Piece Blue Deep ว่าเขาชื่อยามาโอะครับทั้งๆที่ใน One Piece เล่มที่สี่สิบสามนะครับอาจารย์โอดะแกบอกว่าเขาชื่อฮัปปะ ผู้อ่านทางบ้านเนี่ยอ่านแล้วก็เลยเกิดความสับสนนิดหน่อยก็เลยเขียนจดหมายมาถามอาจารย์แกอีกทีใน One Piece เล่มที่เจ็ดสิบหกนะครับว่าเอาอาจารย์ ไหนว่าลุงใจดีคนนั้นแกชื่อฮัปปะไงครับในเล่มที่สี่สิบสามน่ะทำไมผมซื้อ One Piece Data Book เล่ม Blue Deep มาอ่านแล้วพี่แกชื่อยามาโอะล่ะครับตกลงมันยังไงแน่ขอคำตอบแบบชัดเจนเคลียร์ไปเลย อาจารย์โอดะแกก็เลยตอบว่าอ๋อ ก็ไม่ผิดนะครับคุณเข้าใจถูกแล้วครับชื่อเต็มๆของเขาก็คือคุณฮัปปะยามาโอะยังไงล่ะอืมถือว่าเคลียร์ ดังนั้นตัวละครตัวนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกบรรจุลงไปในบรรดาตัวประกอบที่มีชื่อเต็มๆนะครับมีทั้งชื่อและนามสกุลครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเรื่องราวสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับโจรภูเขาอดีตโจรภูเขาใบประกาศจับค่าหัวของโจรภูเขาและก็การออกใบค่าหัวโจรภูเขาโดยหน่วยงานโคสการ์ดนะครับหน่วยป้องกันชายฝั่งและดูแลชายแดน และอย่าลืมถ้าอยากเที่ยวชายแดนเกาหลีเหนือนี่ก็ต้อง Optus กับโค้งสุดท้ายนะครับถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมศกนี้ที่มีโปรลุ้นสิทธิ์เที่ยวชายแดนเกาหลีเหนือพร้อมเวลาเหลือต่อด้วยทัวร์เกาหลีใต้นะครับเพียงซื้อแว่นกรองแสงจาก Optus นะครับแล้วก็ลงชื่อลุ้นรับสิทธิ์หรือถ้าไม่สะดวกไปก็รับเป็นเงินแทนได้แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทได้อีกต่างหากสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดจุดนี้นะครับแล้วก็ขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับทั้งในระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ End Credit นะครับที่มีลายนามเหล่านี้ขึ้นมาใน Hall of Fame นะครับหอเกียรติยศท้ายคลิปรวมไปถึงในระดับเป็นร้อยเลยนะพี่แล้วก็ในระดับใจดีจังเลยยี่สิบบาทนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วย support กันมาตลอดในทุกเดือนทุกเดือนนะครับรวมไปถึงคนที่ support ทางอ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์พูดคุยกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็มีส่วนช่วยช่องเราทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับฝันดีทุกคนครับผม